คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณมีภาวะตับอักเสบหรือไม่ครับ ให้คุณนะครับดูค่าที่เรียกว่า AST กับค่า ALT ครับในใบเจาะเลือดที่คุณไปเจาะประจำปีครับ ถ้า 2 ค่านี้เนี่ยมีค่าเกิน 40 ขึ้นไปมากๆครับ แปลว่าคุณมีแนวโน้มเป็นตับอักเสบครับ แล้วก็ถ้ายิ่งมีภาวะไขมันในเลือดสูงด้วยร่วมกับน้ำหนักตัวที่เกินด้วย มีแนวโน้มว่าจะเกิดจากไขมันพอกตับทำให้เกิดตับอักเสบนั่นเองครับ เหมือนกับนักเรียนของหมอแบงค์ท่านนี้ครับ AST ของเขาอยู่ที่ 54 ALT อยู่ที่ 72 เห็นไหมครับว่าเกิน 40 ไปแล้ว แปลว่ามีภาวะไขมันพอกตับทำให้เกิดตับอักเสบแล้วเรียบร้อยครับ หลังจากมาปรับสูตรเป็นอาหารต้นทางครับ ทั้ง2ค่านี้กลับสู่ภาวะปกติได้เลยครับ ถ้าใครอยากรู้สูตรในการรักษาไขมันพอกตับด้วยการกินนะครับ พิมพ์คำว่าไขมันพอกตับส่งมาที่ไลน์ด้านล่างที่คุณเห็นนะครับ เดี๋ยวหมอแบงค์จะส่งคลิปให้คุณเรียนครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor